ผามอครับผามอ ผามอครับผามอครับสุรินทร์ดันโลครับ ดันโลพายุครับ สวัสดีครับอันนี้จะดันผามอครับคันนี้จะเป็น56ชักเดิมครับ คันนี้58ชักเดิมครับ คันนี้50มิลครับแคมโทสเตอร์ครับชักเดิม
พูดมันได้มาดิ
คันนี้
มันได้ครับ
58ชัก7ครับ
อ๋อพูดถึงมันได้เลยครับ
ดูปากเกนครับ อันนี้53ครับ เครื่อง110ครับ อันนี้54ชัก3ครับดันโลครับ คันไหนจะพังครับ สวัสดีครับอันนี้ถึงคลิป ถึงปั๊มสังขาวแล้วครับ
ยังอยู่ในเขตซีเลยครับยังไม่ไปไหนเลยครับในซีเลยครับที่พายุครับ
ที่พายุครับ <laughs> มาขี่รถตากฝนเล่นครับสุรินทร์ศรีสะเกษ ยังมีคันรอดอยู่ครับ อาจารย์หลอดไฟขาดอาจารย์
คือเจ้า ไม่มาแต่ไกลคือ
มีสองคนนี้
ที่โจรเลย
ประมาณ แม่ค้านะ เราไม่ได้
มากี่คันวะ
เรือกับสมอง
1 2 3 4 5 6 7 8 8คันครับ ขี่รถตากฝนเล่น เอ๊ะ
แดงสาม
ชักเจ็ด ชักเจ็ดขึ้นมาหอนนี่วะหลอดไฟขาดแล้ว ไปเอาแบตไปเอาแบตใส่ แบตใส่หัว
ยูเปิดหมวก ตั้งหนักเข้าไป แต่นุ่มดี
ว่าได้เอาหลอดไฟมาเปลี่ยนนะ
โอ้โหไม่ได้คิดเลย
เปลี่ยนกันขายที่เขา
นี่ซื้อเซเว่นหน่อย
และใช้นานเนาะยืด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 
คนมันหลาย
เรื่องเป็นโควิด
ต่อไปยิงยาวเลยนะไปเลี้ยวบันไดนี่
ตรงไงเนี่ย
อีกกี่กิโล
50 โลอ่ะ
ฮะ
แต่เองมั้ง
ขี่ไปเรื่อยๆแล้ว
ยิงตรงอย่างเดียว
โอ้ยฝ่าผู้มันตาย
ดูครับฝนตกแต่สุรินทร์ครับ
สุดยอดเลยครับดูตาเองครับ
ไปเป็นคนคิดคลิปนี้กันมาวะ ขี่รถตามฝนเล่น
รถยูทูบเนี่ย
นี่ได้ถ่ายอยู่
มันไหลลงไปขาเลย
เดี๋ยวจะว้าไปผามอยนะครับ สวัสดีครับอันนี้มาถึงผามอยแดงนะครับ LS มาถึงครับพี่เซกมาถึงครับ
เรียบร้อยมาถึงครับ
เรียบร้อย ลูก50 มิลมาถึงครับ
โอ้โหแจ๋วครับ
เจ๋วครับ
1 2 5มาไม่ถึง
53 54จาก3มาถึงครับ เออตัวท็อปตัวท็อป ไฟกับผมมี
ไม่กับว่ามีไม่น่าไม่มีครับจะเก็บครับ
58ชัก7ก็มาครับ
ดูกินครับ
ดูเกนครับ
โอ้ขันเมื่อกี้เขาบอกให้กินนะด่าเลยวะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับ
เขาบอกขอผมขอแบบน้องผมไม่มีหมวกนี่
ขี่รถตากฝน
ผมไปบอกไปว่ามายกมือไหว้ปั๊บ
จากสุรินทร์มา
ดูแผลดูแผล
บอก
ร้อยเอ็ดเล่นๆครับ
คนนี้ไม่มีหมวก
เจ็บหนึ่งครับเจ็บหนึ่งครับ
มันเลยยกมือไหว้
เอ้า เบาเวียงเขาขึ้น แตกหนึ่ง
12125เครื่องเรียบร้อย10มาถึง
หัวแตก
71 ครับล้มก่อนครับ
ลมก่อน หลุมใหญ่
มองว่าพี่มองว่านี่
หา
มองว่านี่
ดูบรรยากาศครับ
นี่มองเขาไทย
คือมึงเดิน
เปล่านะ
นี่ครับนี่ครับ ไม่มีดวงอาทิตย์ครับ <laughs> หมอกอีหลีเลย คนเยอะมากครับ สาว
ไหนมึง
ไหนอะ
งามเลยเลย
ไอหินที่เขาเขียนแดงๆไว้หน่อยไหมเขาเขียนไว้ นี่ครับมันถึงแล้ว แจ็คโอ้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
เอาวะ
โอ้
โอ้ยังแตกต่อพี่
บ่ได้หิวสิบเดี๋ยวใจเย็น
อันนี้คือคอมเมนต์นะบอกคอมเมนต์นะบอก
นี่ก็หล่อขึ้น
เอาก็มีบานเขาตรงนั้น
คอมเมนต์ไง
ฮะตกปลาเนาะ
หุ้นใช่เขาไปกับมึง
มาเห็นปะ ลงไปนี่ใต้มัน
สะไฟเนี่ยสะตะปาน
อุ้ยสบายเลยเฮ้ยมา
ครับทีมงานมวล
ดูครับ
ถ้าลงไปนี่บ่ต้องไปเก็บกระดูกเลย
กรุ๊ปครับ ทีมงานมวลกรุ๊ป
มันกุมมาครับ
มวลกรุ๊ปเองครับ
มันกุมมาแล้ว
มวลกรุ๊ปเองครับ
ขี่รถตากฝนจาก
จากขึ้นครับ
เฮ้ยมันท้าสองชั้นบ่
ขี่รถตากฝนจากสุรินทร์มานี่ครับ
มันสองชั้น มันลงอีก
กูครับมาจากขึ้นครับ
ไม่รู้มาทำไมครับ
ส้มแขว
ไม่รู้ว่าทำไม
รู้ว่าทำไม
อู้หนาวเดียว ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นไปที่เขาเขียนไว้ยังนะผามออีแดงนะครับ ไอหินนี่มันเขียนไว้นะไหมจะมาเบิ่งหินก่อนนี่เลย
ครับก้อย ก้อยเอาไว้
นี่ครับทริปครั้งนี้ทั้งหนาว
ทั้งเจ็บ
ทั้งเจ็บ
ทิพพายุครับทิพพายุ
โทนหนาว
เกือบล้มเนาะผู้หญิงสองคนเนาะโอ้ว่ะ
ทริปพายุ
ล้มลูกเขาเท่ว่ะ
หลุมนั่นเห็นแล้วหลุมพิติกเลยมาควางไว้หลุมยังไง
อารมณ์ล้มยาน่ะ
อ่ะลุงเอ้ยอะไรแล้วก็เริ่มอีกลงหนึ่งอีก
จักไว้ล้มหยา อีกล้มนึงบานอื่นถึง เจ๊กเนาะพี่เจ๊กแดง
อ๋อแล้ว
ดูครับ
ครับนี่ล้มหยานะ
บ่มีดวงอาทิตย์ครับ
กู้สาวหยาว่าอะไร จอดทางต้นเลยว่ามาครับ
กูไปอาจารย์กระตุ้ยพี่
โอ้
ที่รถลงไปน้ำเลยถึงลุมนี่นะ
หมอขาวไง
ห่วงไหมมึงเซ็งเนาะ ไอ้มึงเซ็ง
แซงเดินเดียวเอง
เขาจะมาเหยียบหัวมึง
ขี้เร็วน้ำ
ยินเห็นปาดโอ้โหนี่ขึ้นไปไงเนี่ยมันเซ็งตัวจะได้
เนี่ยเอากองนี้
ลอย
โอ้ หนาว
นี่ทางมันเอง ป่าอยู่
นี่นะป้ายนี่นะ
ต้องป่าตายเยอะเลย
ป้ายจำลองหมดนี่
ป่าจำลอง
ฮะ
ไปเบิ่งอ่ะยังไป
เบิ่งยัง
นี่ดิเบิ่งหมอ ผมไหม
นี่ครับ บ่มีหอดบ่มีดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ขึ้นทางใดนี่
อะไรครับเนี่ย
กระโดดเบิ่งสิถ่ายคลิปให้กระโดดลงไปไหม
แล้วก็ย่องขึ้นมา
เออกระโดดเลย
อย่า
โอ้
ใช่นะ จับไป
หมูจนแนมบ่เห็นหยังเลย
อย่า
อย่า
มาแล้ว
กินกันเลย
แล้วก็หงายท้องล้วนๆๆๆๆลงไป
ทำไมฮะลิงครับเนี่ย
หนึ่งสอง
เสียบ
เสียบ
โคตรหนาวเลย
เต็ม
เดี๋ยวถ่ายกับหินจำลองกันครับนี่เขาจำลองไว้ โอ้เล็กตัวนี้
เอาใครนะใครนะ
นี่สิมาถ่ายกับอันนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> มาวันนี้
ถึงนะครับ
กูรอแต่ว่า
ตรงน้
โอ้ หมอกหน้าฝนไว้เนาะดวงอาทิตย์
กันอยู่ข้างล่าง
โอ้เบิ่งหมอก
ลงไปเบิ่งมั้ง
ขนาดเที่ยงกันได้นี่ขนาดที่เที่ยงนี่ที่หลังมาบายบายเด้อมันบ่หนาว <laughs> เบิ่งเบิ่งกูแน่บ่เห็นออกล่างมัน
นี่
ตากฝนมาตั้งไกล ตื่นมาแต่ตีหนึ่งหูสี่ตื่นมาเช้าอยู่กว่า
นี่
นี่ครับ หลับครับหลับ ดันโพนดันโพน
ตั้งแต่โยมมาถวายกับสี่หลวงพี่ก็ซ่าไปดิ
ดันสุดท้ายครับ ตัวแรง
ดีแล้วมันได้ไป
ไปต้องเซ็นยังก่อนเลย
ขบูตันครับขบูตันครับ
ดีแล้วมันได้ไปเที่ยวก่อน
ฮะ ต้องเซ็นตรงยังก่อนจะบางเลย
ชม
นก คู่นกค่ายจะบางเลยเดินทางไกลเนี่ย
หมู่ตื่นมาเลยบ่ได้บอกบ่ได้หยังเลย
เนาะ
คันนี้ลูกปืนข้อเวียงแตกครับ
ต้องบอกต้องกล่าวจากบานเลยเว้ย
เป็นรถตรงนั้นเนาะ
เออ
โอ้ย
เปลี่ยนในเครื่อง
ลูก
เดี๋ยวประตูได้ขาดนะลูกปืนเกียร์เลย
มารีวิวรีวิว ผลสรุปครับผลสรุป
ต้องสรุปคือ
หนุ่มหนูตันหนุ่มหนูตัน
ว่าครับนี่
หลับหนึ่งเละหนึ่ง
หลับสองครับอันนี้เละครับหัวสัก
ยางแตก
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่งครับ
จบคลิปนี้ครับทรมานชิบหายเลยครับ โอ้คันนี้ก็ยางรั่วครับ พังทุกคันครับ
ล้อเล็กไม่มีด้วยครับล้อใหญ่ด้วยครับ
มี
ล้อใหญ่มันเหยียบแม่น
มีแต่
ล้อเล็กไม่
ล้อน้อยมันล้มเนาะ
ล้อเยอะล้อใหญ่ด้วยครับ
มีแต่ 58 58 ช่างเกียรติครับ ยังรอดอยู่ครับ ทรหดชิบหาย เจ้าของรถ เจ้าของรถ ขับโคตรโหดครับ
ยิ้มหน่อยครับ
ขับโคตรโหดครับ ไม่เอาเลย
ทริปโคราชเราเป็นไงครับเนี่ย
โอ้ รู้เรื่อง
รู้เรื่องไม่ไป